สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้วงการดำน้ำก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาซบเซานะครับ เพราะว่าด้วยการระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับ ก็ทำให้การเรียนการสอนดำน้ำเนี่ยมีการยุติกันไปนะครับ ผมเองก็เลยเอาคลิปก่อนหน้าโควิดนะครับ ก็เอามาลงมาตัดต่อลง คลิปนี้ก็จะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับคอร์สอบรม Basic Freedive Instructor นะครับ ก่อนหน้าที่จะมีการปิดสระมอทอแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นเอง
แต่เกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราทำ Valsalva ขณะที่ freedive ปอดเราจะเล็กลงเล็กลงตามระดับความลึก เราเอาลมไปใช้อีกมันจะทำให้ปอดเราเล็ก ลงเล็กลงมากขึ้นมันก็จะเกิดปอดติดได้ง่ายนั้น Frenzel เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว Frenzel หลักการก็คือว่าไล่ลมออกก่อน แล้วก็บีบ วิธีการเช็คที่หนึ่งจะเห็น pressure ออกตอนไหน เริ่มเตรียมอากาศ1 นาทีครึ่งครับหายใจเข้าขาเลยฮึบลงช้าๆปล่อยแขนปล่อยแขนผมก็จะปล่อย แล้วก็ relax คอสบายๆตอนนี้คุณอยู่ได้สบายๆหนึ่ง สอง สาม หายใจครับฮึบ ฮับ2 นาที 28ก็แสดงความ ดีใจ
ที่ทำ open water แม่งก็ปามบอกสิ่งที่ไม่ดี 3 อย่างเกี่ยวกับ hyperventilation
ครูทำอะไรที่มันอันตราย นักเรียนทำอะไรที่มันอันตรายแล้วครูไม่ห้ามไม่หยุด ตกทันที คือบางอย่างสกูบ้าถ้าเกิดว่ามันไม่อันตรายครูปล่อยให้มันจบ skill แล้วครู cut แล้วให้เริ่มทำใหม่ remind repeat ก็ได้
จับนะครับ จับที่ไหล่นะครับ หงายขึ้นมานะครับ พร้อมกับเอามือนะครับ ยันนะครับ ตรงคางนะครับมาจับหัวเงยหน้าขึ้นแล้วก็ชูมือขึ้นมาบนผิวน้ำ
ก็นะฮะผมชื่อวอลนะฮะเป็นครูวันนี้จะมาสอน freedive ครับโอเคครับ เราจะทำ skill static apnea นะครับ หรือกั้นหายใจโดยการอยู่กับที่นะครับโอเคครับ สถานที่ที่เราจะใช้กันวันนี้นะฮะก็คือสระของมหาลัยธรรมศาสตร์ เราจะจับ ขอบสระไว้นะครับ
Mask off Mask off Water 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 ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ว้าวเชี่ยเจ็บอย่าตบ ว้าว เจ็บ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ วอจมน้ำครับ อะไรพี่ ขั้นตอนแรกนะครับ เตรียมอากาศ1 นาทีครึ่งนะครับ แล้วก็ Final Breath ประมาณ 2 ครั้ง นะครับ อย่าลืมที่สำคัญก็ส่งสัญญาณด้วยนะครับ โอเคครับ เตรียมอากาศนะครับ ลงท้องอย่างเดียว ขอบสระไว้นะครับ เราก็จะ เราสามารถทำได้ 2 แบบนะครับ นอนใช่ไหมครับนักเรียนฮะนักเรียน
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับครับโอเคครับ ยืนอยู่ขอบสระนะครับ เตรียมตัว